กลับมาขอเริ่มต้นสู้ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่มะพร้าวอ่อนมาจากบ้านแพ้วลูกละสิบห้าซื้ออย่างนี้ก็คือลูกละสิบห้าไปเฉาะเอง
ใช่ใช่
อันนี้อะไรวุ้นมะพร้าวเหรอสูตรดั้งเดิมตั้งแต่อยู่หน้าแพน
ใช่
มามากินอันนี้ก่อนดูซิจะอร่อยเหมือนเดิมไหม
ร้านมะพร้าว
อร่อยเหมือนเดิมจริงวุ้นมะพร้าวคือนุ่มแล้วเนื้อมะพร้าวแน่นๆหอมน้ำมะพร้าวยี่สิบบาทเองอะสามลูกห้าสิบเฮ้ยมันมันชื่นใจอะหอมใบเตยแล้วก็เนื้อแน่นๆแกแช่เย็นๆนะอร่อยมาก น้ำสดขวดละสิบบาท
สิบบาทหกขวดห้าสิบ
หกขวดห้าสิบน้ำสูตรเนี่ยใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมมีเนื้อด้วย
อ่า สิบบาท
สิบสองขวดร้อยน้ำสดก่อน เอออร่อยสดจริงมันจะไม่หวานจ๋านะมันจะมีกลิ่นของมะพร้าวหกขวดห้าสิบ สิบสองขวดร้อยอร่อยจริง อันนี้แก้วละยี่สิบ
สามถ้วยห้าสิบ
อ่ะสามถ้วยห้าสิบอ่ะลองทุกอย่างอันนี้ยี่สิบบาทมะพร้าวสดแล้วก็มีเนื้อให้เลย อืม
ยังไม่แห้งแห้งหน่อย
อร่อยสดจริงอร่อยมากยี่สิบบาทอันนี้ซื้อฝากได้ซีนดีเมื่อไหร่ขายไอติมไม่ขายแล้ว
ไอติมอ่ะสั่งทำได้เดี๋ยวเรายังไม่ได้ซื้อเครื่องลงเพราะว่าเพิ่งหมดตัวไปไปอยู่โน่น
อ๋อโอเค เพิ่งหมดตัวไปอันนี้เริ่มต้นใหม่อะ
ไปอยู่ระยอง สามจะสามเดือนแล้วสองเดือนไป
หนูขับมาบ่อยแล้วแหละช่วยกันสนับสนุนดีกว่าแกจะได้มีเงินไปซื้อเครื่องไอติมไอติมแกนี่คือรสเด็ดจริงๆอร่อยมากเพราะเรากินมานานแล้ว
ใช่ ในกบินน่ะใครมาสู้ไม่ได้
แล้วแกก็หายไปตอนนี้แกกลับมาตั้งตัวใหม่ไว้ใจแกได้เรื่องมะพร้าวเพราะว่ารู้จักแกมานานตรงนี้อยู่ตรงตลาดใหม่เลยโค้งเรือนจำมาประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตรจะเห็นร้านที่มีมะพร้าวเยอะๆเนี่ยแล้วก็มีตู้น้ำแข็งสีน้ำเงินอยู่เนี่ยแวะได้เลยอร่อยจริงแล้วราคาไม่แพงแกขายแต่เช้ายันดึกเลยลุงพิชิตคนเดิมกลับมาขอเริ่มต้นสู้ชีวิตใหม่ใช่ไหมอ่าเริ่มต้นใหม่อุดหนุนแกเยอะๆจะได้ทำไอติมอร่อยๆให้เรากินเพราะตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อเครื่องทำไอติมอยู่อร่อยมากสดชื่นแกดูทุกแก้วเลยแล้วว่าน้ำแข็งถึงไหมแล้วก็สกปรกไหมขึ้นรถสามเที่ยวแล้วนะยังไม่ได้ไปสักทีเพื่อนสั่งไปเอาแพ็คมาเลยแพ็คมาเลยอย่างเยอะยังมีน้ำอีกหกขวดช่วยลุงช่วยลุงมะพร้าวแก้วอ่ะน่าลองมากนึกว่าทำเลยเนี่ยจะมาซื้อใหม่
นี่ดูยกดู